ตัวนี่น้องเปล่า
ในมิเตอร์นี่
อันนี้อ่าลูกกองลูกว่า
เอา โอเคครับ
ด้านก็ปิดเม็ดเหล็กนึ่งแต่ตัวนี้เลยล่ะ
ไม่นะก็เพิ่งเอามาปิดตอนนี้พอทุกหลักเลย โอเคครับ โอเค
ดึงเลยมาเลย
ตรงนู้นกัน
นี่ไม่อันนี้ อันนี้ไม่ต่อที่ดิ
ไม่มีคนเข้าอยู่ดิ นู้นว่าวันผมเข้ามาตรงนู้นเขาเปลี่ยนอยู่ โอเค โอเคครับ
นี่หลังข้างหน้านู้นอ่ะ
ในใจ
อยากจัดใช่ไหมลองกัน เห็นไหมเนี่ย เอาลายที่ละตัวที่ตัวเลยแล้ว
มาข้างหน้าดิ
เออเห็นก้อยรักเห็นว่านเนี่ย
ผมเดียวผมเดียวหมอ
ตัวนี้ตัวเล็กเลย เอาตัวเล็กนี่ที่เห็นบ้านไอ้ที่ที่แปดกัน
ระวังระวังระวังตัวนั้น
ออกมา เห็นบ้านเขียน
อันนี้อันนั้น ระวังตัวนั้น เดี๋ยวมึงงบอ่ะตีเรา
เอา
เมื่อมึง เอาที่ลงมา อันนี้เลย
นี่บ้านสียุ่งนี่ไหม
ดูไปดูไป ผมต้องดูดิมันเรียงเลย เอาเชี่ย ตาดู ตาดูไว้
แปดกับสอง
เอา โอเค เนี่ยบ้านตำรวจของปราบเนี่ย
ไหน
นี่
เนี่ย
มัน
อ๋อสิบแปดทับสี่
มันเปรี้ยวนี่นะ
กินว่าวนะมันนี่เหรอ ตายตายนี่ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่ดี
เอาจะพอตายนี่อย่างเดียว
เออมันมาเหรอ
ก่อนเราไหมนี่
มาเลย
ไม่ได้ที่ตั้งไม่ไม่นั่นนะถ้าปีนี้เข้าไป
ไม่ไม่เลยอ่ะ งานก็ป้าไปตั้งไม่เขา
อ๋อ
โลโลเขาป้าไปตั้ง
โอเค
ไหน
นี่ไอ้มันยืนตรงนี้สักแป๊บ ได้เอาไปปรับเปรียบเทียบ ยืนอันไหมนี่ โอเค
ตายนี่ไม่เอาเลยเหรอ ถึงในวัดอ่ะ ในวัดอ่ะ เฮ้ยลูกบอกไอ้อันนึง ไอ้พวกนี้ก็วัดแม่นแม่นนะ
ไม่ตานี้เอากันนี่ตอนมันบิดมีกันไหม อันมันเลยดีด้วย
สิบแปดแต่มา
อ๋อ ครับห้องใกล้เคียงเจออะไร
เบ็ดอ่ะ
เดี๋ยวถึงมันมีส่วนรวมมามึงไหม
ง่าย
อ๋อ ถึงมึงยืมมันมาหรือว่าไป
ยืม
อ่าบ้านมึงอยู่ไหน
อยู่อะไรวะ
พะเยา แล้วมาพักไหน
เนี่ยมามาอยู่ที่นี่กับเพื่อนไม่ใช่
อ๋อไปไปมามาหรือว่าอยู่ประจำเลย
อยู่ประจำเนี่ย
อยู่ประจำเลย เรามึงอยู่กับแม่กับแม่หรือว่า
ไม่ไม่อยู่
กับเพื่อน
อยู่เพื่อน
เอาแม่มึงอยู่ไหนพะเยาอยู่ไหน
อยู่ก็เรา อยู่ที่
ติด ติดข้าวไปข้างใน
เชียงกงเขา
เอาเรียนพ่อ ถึงมึงอยู่กันไม่ได้เลย
อยู่ได้
เอาจริงอ่ะ
แต่ก็บังคับเลย
อ๋อ มึงเล่นยาไหม
ไม่ได้
ถึงไอ้เนี่ยมาวันน้ำมึงไม่เอามา เยอะไหมห้องมึงนี่เจ้าของมึง
เอ่อได้ตัวเลย
ได้ตัวถึงเอาไปขายร้านนะ
ร้านกับเดี๋ยวจะได้ครับ
เขาเขาเขาหลับเจออะไรเขาเขาคิดเป็นโลหรือว่า
ก้องเขา เป็นโลอะ
โลอะไร
โลที่สิบโลที่สิบ
ตามทองเรื่องตามราคาทองเรื่องนะ ถึงเวลามึงไปหลักนี่มึงไปอยู่ก่อนไหม
ไม่ครับครับถึงกันถึงจะเอา
อ๋อตอนนั้นก็เป็นหมู่บ้านมึงก็เอามั้ง ถึงน้ำไม่ชีดอ่ะ มึงปิดปืน
ไม่ มีว่าว
ปิดก่อนใช่ไหมแล้วก็เอา ถึงถ้าเขาทำเท ถ้าเขาล่อปูนมึงไม่เอาแล้วนะ
ไม่
เอาแต่ง่าย ไล่ไล่ถึง
ก็ ต้องตามดี
ไม่ต้องเวียนไปแลกตอนแล้วเรา
ไม่แต่มันเคยผมเคยอยู่แล้วนี่
เอาเคยอยู่อืม
ให้มันอธิบายเรื่องการเผา
เออเออมึงมึงเอาเนี่ย
นี่ มึงช่วยอธิบายให้ผู้กำฟังเลยว่าผู้กำอยู่
เออ
ฝ่ายเขาอ่ะ
เออนั่นแหละ
มาเผา
เขาก็
พอเอาไปถึง
เขาก็ตกถูกตกมันก็หล่น
เอาร้อน
หรือมันจะโก
อ๋อ
บอกเขาเลยบอกเขาเลย
ก็ไฟอ่ะก็ไฟ
นี่ไอ้นี่ทองเรื่องล้วนๆนะอ๋อนี่ได้เท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณไม่ถึงลูก
ไม่โลก็ประมาณ
แต่เขาเหลี่ยมมันก็บอกว่าไปเลย
เขาประมาณร้อยครับอ๋อ ถึงความเสียหายมากไหมมัน ชาวบ้านเดือดร้อน มึงทำอะไรไม่
นั่นก็ว่านายเหลือที่ ไม่ได้ทำ
อะไร
ไป เนี่ยไปไปก้อนหญ้าอะไรพวกเนี้ย
แต่ว่าเพื่อนไม่ว่า อะไร หรือว่ามึงให้มันมั่ง
อะไรนึกว่ามี ที่ทำมีเบี้ยมีทุกเบี้ยนะ เรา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 ประมาณอย่างนี้หมด
มึงมีทะเบียนอะไรไหม
ไม่ทราบตรงนี้
อ๋อโอเคมัน มันใช้แมนยูแพ้ทาง